ดีค่ะพบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะคะ กับช่องหมวยลี่ เซลล์ฟอร์ดค่ะ วันนี้นะคะ น้องหมวยก็จัดเตรียมรถนะคะคันพิเศษมารีวิวให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องหมวยนะคะ อยู่กับรถรุ่นนี้เลยค่ะ Ford Ranger Stormtrak Bi-Turbo 10AT นะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองนะคะ กับราคาค่าตัวค่ะ 1,424,000 บาทนะคะ มีสีขาว สีเทา สีดำนะคะ ไม่ต้องบวกค่าสีพิเศษเพิ่มเลยนะคะ ราคานี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะพามาชมรถรอบคันกันนะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปค่ะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหมวยด้วยนะคะ มาชมรถกันเลยค่ะ วันนี้อยู่กับรถรุ่น Ford Ranger Stormtrak bi-Turbo 10AT 4x4 เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2.0 นะคะ ที่ให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง 210 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ เป็น bi-turbo เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนั่นเองค่ะ สำหรับด้านหน้าตัวรถนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับโรงงานเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานค่ะ จะได้กระจังหน้าเป็นสีดำ piano black แบบนี้นะคะแล้วก็ชุดกันชนด้านหน้าค่ะ ที่เป็นสีดำ piano black ตัดด้วยคลิปสีแดงแบบนี้เลยค่ะ มาดูในส่วนของไฟด้านหน้าตัวรถกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรแตกต่างจากรุ่นอื่นๆกันบ้างสำหรับไฟด้านหน้าในรุ่นของ Stormtrak ทั้งขับ 2 แล้วก็ขับ 4 นะคะ จะมาพร้อมกับ ไฟ Daylight Time นะคะ ที่เป็นรูปแบบ C clamp แบบนี้เลยค่ะนะคะแล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟลูกแก้วแบบนี้นะคะ ที่เป็นไฟ Matrix LED นะคะ ตัวนี้จะช่วยปรับมุมลำแสงอัตโนมัตินะคะ ป้องกันการแยงตาจากฝั่งตรงข้ามนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ไฟสูงอัตโนมัติด้วยนะคะ เป็น auto high beam ค่ะ แล้วก็ยังมีไฟดวงเล็กๆแบบนี้นะคะ จะเปิดตามพวงมาลัย ที่เราหักเลี้ยวนะคะ ถ้าหักเลี้ยวพวงมาลัยมาด้านขวานะคะ ไฟดวงเล็กนี้ก็จะส่องสว่าง ด้านขวานะคะ แต่ถ้าหักพวงมาลัยไปด้านซ้าย ไฟนี้ก็จะเปิดไปทางด้านซ้ายนะคะ ก็เป็นการเพิ่มความสว่างให้กับในที่มุมอับนั่นเองนะคะ สำหรับที่แตกต่างจากรุ่นอื่นเลยนะคะ ก็คือจะเป็นไฟด้านหน้า 3 จุดแบบนี้นะคะ เป็นไฟ AUX lamp ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆสปอตไลท์เลยนะคะ เพิ่มความสว่างให้กับการเดินทางของคุณลูกค้ามองเห็นถนนได้อย่างชัดเจนมากๆค่ะ มาดูกันที่ไฟตัดหมอกกันบ้างนะคะ ไฟตัดหมอกในรุ่นของ Stormtrak นะคะ เขาจะมาพร้อมกับไฟตัดหมอก LED เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้งานได้เลยนะคะ สำหรับด้านหน้าค่ะในรุ่น Stormtrak ขับ 4 นะคะ จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ ทั้งหมด 6 จุดด้วยกันนะคะ ก็ช่วยในส่วนของการเตือนกันชนด้านหน้านะคะ เตือนกัน ตรวจจับคนเดินข้ามถนนการช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ก็ มีมาให้ จากโรงงานแล้วนะคะ นี่แค่ข้างหน้านะคะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ยังมาพร้อมกับตัวหนังสือนะคะอะคริลิก Ranger แบบนี้นะคะ ติดมาให้กับตรงฝากระโปรงหน้ารถแบบนี้เลยค่ะ เพิ่มความเป็นมิติแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น Stormtrak กันเลยนะคะ รุ่นนี้นะ มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะ จะสังเกตเห็นว่าตัวล้อนะคะ จะมีขีดแดงนะคะ เข้ากับตัวชุดกันชนด้านหน้าได้อย่างหล่อลงตัวมากๆเลยนะคะ ไปดูกันใกล้ๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็มาพร้อมกับ ล้อนะคะล้อแม็กขอบ10ขอบ20นะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับยางกู๊ดเยียค่ะ ขนาดหน้ายางจะอยู่ที่ 255/55 R20 นะคะ ลายล้อแม็กที่เป็นเอกลักษณ์ในรุ่นของ Stormtrak นะคะ จะเป็นขีดแดงแบบนี้เลยนะคะ สีดำตัดกับสีดำ นะคะแล้วก็รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นปีกนกคู่พร้อมกับคอยสปริงนะคะ คอยสปริงขนาดใหญ่นี่ค่ะ มาดูรถด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับคิ้วซุ้มล้อเนี่ยรถสีขาวนะคะ คิ้วซุ้มล้อก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ เดิมๆมาจากโรงงานค่ะ ถ้าตัวรถสีดำนะคะ หรือว่ารถสีเทาเนี่ยตัวคิ้วซุ้มล้อตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ จะตัดกับสีตัวรถได้อย่างหล่อลงตัวมากๆค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตรงประตูแล้วก็ตรงท้ายกระบะเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับลายสติกเกอร์สีดำคาดแบบนี้เลย ถ้ารถสีขาวนะคะ จะเห็นได้อย่างชัดเจนเพราะสติกเกอร์จะเป็นสีดำนะคะแต่ถ้าเป็นรถสีเทากับสีดำนะคะ สติกเกอร์ก็จะเป็นสีนี้เลยเหมือนกันนะคะ ก็ หล่อแบบเก๋ๆค่ะ ในรุ่นของ Stormtrak นะคะ ยังมาพร้อมกับนี่ค่ะ ตัวราวหลังคานะคะ ขนาดใหญ่ค่ะที่สามารถปรับนะคะ เป็น rack หลังคาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องหมวยจะขึ้นไปเปิดให้ดูนะคะ นี่นะคะตัว หลังคาด้านบนนะคะ เขาจะมี สลักตรงนี้นะคะ ลูกค้าดึงขึ้นมาปุ๊บ ปึ๊บนี่ค่ะ จะสามารถหนีบมือ <laughs> จะสามารถกางออกไปนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นแหลกหลังคาได้นะคะเผื่อลูกค้าขนสัมภาระนะคะ ฝั่งทางด้านขวานะคะ ก็สามารถกางมาถึงตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเวลาเราไม่ใช้ก็แค่เก็บตรงนี้ ดึงสลักตรงนี้ขึ้นเหมือนเดิมนะคะ กดลงไป นี่นะคะ เก็บเนียนเลยนะคะ เวลาใช้งานดึงออกมาเวลาไม่ใช้ก็เก็บแบบนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวราวหลังคานะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ขนาดใหญ่กว่ารุ่นอื่นๆเลยค่ะนะคะ ตัวนี้ติดมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของฟิล์มกรองแสงนะคะ เรามีติดตั้งแถมให้ฟรีเลยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะ ว่าต้องการกี่เปอร์เซ็นต์ต้องการความเป็นส่วนตัวมากน้อยแค่ไหน อันนี้สามารถแจ้งเราได้เลยนะคะ ฟิล์มที่แถมให้จะเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีค่ะ คิ้วกันสาดนะคะ ติดคู่ตัวลง ติดเพิ่มเติมให้นะคะ อันนี้คือเราติดเพิ่มนะ แต่ถ้าลูกค้าไม่ต้องการก็สามารถ แจ้งได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกุญแจนะคะ smart keyless ค่ะ มีกุญแจอยู่ใกล้ตัวนะคะล้วงมือเพื่อทำการปลดล็อกรถได้เลยค่ะ หรือเวลาล็อกรถเพียงแค่ทำการแตะตรงนี้นะคะ รถก็จะล็อกเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาดูกันที่หูกระจกด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวนี้มีขนาดใหญ่นะคะ มองวิสัยทัศน์ได้ดีเยี่ยมมากๆค่ะ เป็นแบบปรับแล้วก็พับไฟฟ้าได้จากประตูคนขับเลยนะคะ มีไฟสปอร์ตด้วย เวลามีรถแทรกจากทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะขึ้นไฟโชว์แบบนี้เลยนะคะ จะเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้าในตัว หูกระจกนะคะ จะเป็นสีดำเงาค่ะ รถสีขาวหูกระจกสีดำเงา รถสีดำสีเทา หูกระจกก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เหมือนกันนะคะ มีไฟเลี้ยวติดมาให้นะคะ แล้วก็มีกล้อง 360 องศานะคะ มีค่ะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างใต้ ตัวของหูกระจกด้วยนะคะ เวลาลูกค้าเปิดลงจากรถนะคะ ตัวนี้ก็จะ มีแสงสว่างนะคะทำให้ลูกค้าลงจากรถเห็นพื้นได้อย่างชัดเจนนะคะ ในรุ่นของ Stormtrak นะคะ ทั้งขับ 2 ขับ 4 จะมาพร้อมกับตัวกล้องมองรอบคัน 360 องศาเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างๆก่อนนะคะว่า สีขาวนะคะจะมีการติดสติกเกอร์สีดำแบบนี้นะคะ จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ช่วงล่างของเขานะคะ จะมาพร้อมกับช่วงล่างเป็นโช้คกระบอกใหญ่นะคะ เป็นโช้ค monotube นั่นเองค่ะนะคะ ลดการกระแทกได้ดีนะคะ เวลาลูกค้าขับขี่บนท้องถนนนะคะ ตัวนี้ก็นุ่มมากๆนะคะแล้วก็ยังตั้งอยู่นอกเชสซีด้วยนะคะ จะทำให้การทรงตัวนะคะ เวลาขับขี่นะคะ ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้น แล้วก็แหนบหนานะคะถึง 4 ชั้นเลยทำให้ขนของนะคะขนสัมภาระได้ถึงตัน 2 กันเลยนะคะ บันไดข้างค่ะขึ้น เหยียบท้ายขึ้นกระบะนะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องไปปีนล้อแล้วนะคะ เพราะว่าบางทีล้ออาจจะแบบไปติดดินติดหินมาอาจจะทำให้เราพลัดตกลงมาได้นะคะ อันนี้เราก็มีตัวบันไดข้างติดมาให้อยู่แล้วค่ะ มาดูนะคะในส่วนของตัวท้ายกระบะบ้าง ตัวนี้จะเป็นตัว Easy Lift อยู่แล้วนะคะ ฝาท้ายแบบผ่อนแรงอยู่แล้วเนาะ ด้านท้ายในทั้ง Stormtrak ขับ 4 นะคะ ก็จะมาพร้อมกับ ไฟท้าย LED แบบ Full Time เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟถอยไฟจอดนะคะ จะเป็นรูปแบบ LED ทุกระบบเลยนะคะ แล้วก็มี รมดำแบบนี้เพิ่มความเท่ให้กับตัวไฟด้านท้ายหล่อมากๆนะคะสำหรับไฟท้ายในรุ่น Stormtrak แล้วก็มีไฟสปอร์ตด้วยนะคะ เซ็นเซอร์เวลามีรถแทรกมาจากทางด้านข้าง เขาจะไปแจ้งเตือนบนหูกระจกด้านข้างนั่นเองนะคะ ในส่วนของฝาท้ายเป็นฝาท้ายผ่อนแรงเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มีตัวอะคริลิก 4x4 นะคะ แล้วก็ตัวอะคริลิก Stormtrak ดำตัดแดงแบบนี้เลย ติดคู่ตัวโรงงานมาอยู่แล้วนะคะกล้องมองรอบคันกล้องถอยเนี่ยจะไปแสดงผลบนหน้าจอ Sync 4A นะคะ ก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็เห็นมุมองศาการหักเลี้ยวพวงมาลัยแล้วก็ตัวรถด้วยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยผู้หญิงหรือว่าผู้ชายขับก็คือใช้งานง่ายมากๆนะคะ ไฟเบรกตรงที่3มีมาให้ แล้วก็ในรุ่นของ Stormtrak นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Sport Bar นะคะ roll bar ด้านท้ายค่ะ ที่เขาสามารถปรับ ได้นะคะว่าต้องการให้มัน ขยับมาด้านหน้าด้านหลังได้หมดเลย โดยการบีบอย่างนี้นะคะ มือเดียวก็ใช้งานได้เลย นี่ มันก็จะมาอยู่ด้านท้ายนะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่ต้องการลูกค้าก็ กดบีบค่ะ แล้วก็ดันไปข้างหน้านะคะ บีบให้มันดังแก๊กนะคะ ก็จะไปข้างหน้าแบบนี้ นี่ ก็จะอยู่มุมนี้นะคะ ทั้งหล่อทั้งเท่แล้วก็ยังสามารถใช้งานได้จริงด้วยนะคะ ในส่วนของตัว roll bar นะคะ ตรงนี้เขายังสามารถปรับสูงขึ้นได้อีกหนึ่งระดับนะคะ โดยการดึงสลักจากตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมานี่แบบนี้เลยนะคะเผื่อคุณลูกค้านะคะ ขนของขนเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถพาดให้เสมอกับตัว rack หลังคาหรือว่าตัว roll bar ราวหลังคาด้านหน้าได้เลยนะคะ มากันต่อนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็มีการติดตั้งในส่วนของตัว Aero Guard นะคะ ตัว Roller Shutter ปิดฝาท้ายกระบะเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ เป็นของ Aero Guard เลยนะคะ Accessory จากทาง Ford เนาะตัวนี้จะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ สามารถสั่งการนะคะ เปิดปิดได้จากปุ่มตรงนี้เลยนะคะนี่ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ลูกค้าซื้อติดตั้งเพิ่มเติมเองนะคะ แล้วก็เวลาปิดก็กดตรงนี้นะคะ อันนี้ก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าลูกค้าติดในส่วนของตัว Roller Shutter ปิดฝาท้ายกระบะนะคะ เวลาลูกค้าเก็บสัมภาระนะคะ ไว้ในท้ายกระบะนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเก็บได้เลยนะคะ กันหายกันขโมยได้ เวลาลูกค้าจะไปนะคะ ลูกค้าก็ไขกุญแจนะคะ ตรงนี้เพื่อทำการล็อกจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ไขกุญแจจากตรงนี้นะคะ เพื่อทำการล็อกได้เลยนะ ก็ไม่มีใครสามารถเอาสัมภาระของเรานะคะ ที่อยู่ท้ายกระบะไปได้นะคะ มาดูด้านในกันบ้างนะคะสำหรับด้านในตัวรถนะคะนี่ค่ะ เริ่มจากม่านวัดด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น หน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็เต็มหกเหลี่ยม จอเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ ด้วยความที่เป็นตัวท็อปๆนะคะในรุ่น Ford Ranger Stormtrak นั่นเองนะคะ ก็จะมี การแสดงผลเป็นรูปแบบดิจิตอล 100%นะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยในรุ่น Stormtrak ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า มีปุ่ม Adaptive Cruise Control Lane Keeping นะคะ จาก ด้านซ้ายพวงมาลัยเลยนะคะ สามารถสั่งการ setting ได้จากด้านซ้ายพวงมาลัยโดยที่ไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนเลยค่ะ ถัดมาที่ด้านขวานะคะ ก็จะเป็นปุ่มในส่วนของควบคุมหน้าปัดเรือนไมล์นั่นเองนะคะ ใช้งานง่าย ๆนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ปรับได้ถึง 4 ทิศทาง แล้วก็พวงมาลัยก็จะออกแบบดีไซน์เป็นสีดำตัดด้ายแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเล่นสีดำเงาจากตรงนี้ด้วยนะคะ หล่อเท่มากๆเลยนะคะ ในรุ่นของ Stormtrak สำหรับตรงคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นสีดำเดินด้ายแดงเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ ฝั่งด้านนู้นนะคะ ก็จะมีคำว่า Stormtrak บ่งบอกชื่อรุ่นด้วยนะหน้าจอ Sync 4A ตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ Sync 4A ขนาดใหญ่ 12 นิ้วเลยค่ะ สามารถทัชสกรีนได้นะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นปุ่มควบคุมแอร์นั่นเอง สามารถแยกซ้ายขวาอิสระได้เลยนะคะถัดลงมาค่ะจะเป็น Wireless Charger นะคะ แล้วก็สายชาร์จ Type C USB มีให้เรียบร้อย เกียร์ e-shifter ตัวนี้จะมีอยู่ในรุ่นขับ 4 นะคะ เป็นเกียร์ หัวสั้นแบบนี้ค่ะ จะให้ความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เดินด้ายแดงแบบนี้ค่ะ นะคะสำหรับเกียร์ e-shifter นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์แบบไฟฟ้านะคะ บวกลบได้จากด้านข้างเกียร์เลยนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ จะเป็นในส่วนของเบรกมือ ไฟฟ้านะคะ ปุ่มนี้เลยนะคะ เวลาใช้ดึงขึ้น เวลาไม่ใช้กดลงนะคะ และก็ยังมาพร้อมกับ Auto Brake Hold ด้วยนะคะ Auto Brake Hold ก็คือระบบนะคะที่ช่วย เวลาลูกค้าติดไฟแดงนะคะ ลูกค้า จอดรถนะคะ เหยียบเบรกให้ถึงจุดหยุดนิ่งนะคะ เสร็จแล้วลูกค้าสามารถ ปล่อยเบรกได้เลยนะคะ เพื่อผ่อนคลายพักเท้าของคุณลูกค้านั่นเองนะคะ เวลาไฟเขียวปุ๊บลูกค้าต้องการออกตัวลูกค้าก็แค่แตะคันเร่งเท่านั้นเองค่ะ รถก็จะออกตัวได้อย่างง่ายดายนะคะ แล้วก็ในส่วนของโหมดการขับขี่นะคะ สามารถหมุนได้จากตรงนี้เลยนะคะ ในรุ่นของขับ 4 นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 โหมดเลยค่ะ ปกติประหยัดลากพ่วงถนนลื่นโคลนร่องนะคะ แล้วก็ทรายนั่นเองนะคะ ถ้า ตัวนี้เนาะตัวนี้มันเป็นตัวขับ4ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 โหมดนะคะ เป็นการหมุนจากตรงนี้นะคะ แล้วก็มีโหมด ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ 4 low 4 high แล้วก็ 2 high นะคะ ใช้งานได้จากการกดใช้งานได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายๆ แล้วก็ปุ่มตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มพวกออฟโรดนะคะ เวลาลูกค้ากดเนี่ยก็จะแสดงผล ในส่วนของ กล้องหลังนั่นเองนะคะแล้วก็มีปุ่ม i start stop นะคะ ช่วยประหยัดพลังงานไปอีกนะคะ มีกล่องอเนกประสงค์ค่ะ ขนาดใหญ่กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มี ปลั๊กแบบจุดบุหรี่นะคะ มีมาให้เวลาลูกค้าแบบชาร์จแบตหรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถเชื่อมตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ ในส่วนของกระจกมองหลังนะคะเขาจะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ด้านหลังของกระจกมองหลังเนี่ยเขาจะมีช่องเสียบ USB มาให้เวลาลูกค้าต้องการติดตั้งในส่วนของกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ ก็สามารถเสียบจากตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องเดินสายให้ยุ่งยากนะคะ ถัดมาด้านบนค่ะ ก็จะมี บังแดดนะคะ จะมีกระจกมาให้ด้วยนะคะ ทางด้านหน้าทางด้านคนขับแล้วก็ ฝั่งด้านข้างเลยนะคะ แล้วก็ มีช่องใส่แว่นกันแดดให้นะคะ มาดูกันในส่วนของเบาะบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะสีดำเดินด้ายแดงแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีขีดแดงแบบนี้เลยนะคะ ปักคำว่า Stormtrak ในส่วนของคู่หน้านะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ ได้8ทิศทางคู่หน้าเลยนะคะ มีในส่วนของตรงนี้ค่ะกระชับนะคะ ในส่วนของแผ่นหลังด้วยเวลาลูกค้า ขับไปนานๆนะคะลูกค้าสามารถปรับตรงนี้ด้านหลังให้นะคะ เพื่อเป็นการผ่อนคลายนะคะ เวลาลูกค้านั่งขับรถนั่นเองเนาะก็ใช้งานง่ายๆ แล้วก็ตรงคอนโซลยังไม่จบค่ะ มีที่วางแก้วมาให้นะคะ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลย มาดูกันที่ประตูด้านคนขับบ้างนะคะ ประตูด้านคนขับนะคะ ก็จะมีปุ่มล็อกรถแล้วก็ ปลดล็อกรถนะคะ เวลาลูกค้าเติมน้ำมันสามารถกดได้จากตรงนี้เลยนะคะ กดปลดล็อกรถตรงนี้ก็ให้เด็กปั๊มเนี่ย เปิดฝาถังน้ำมันเองได้สะดวกมากๆ ไม่ต้องก้มหาให้ยุ่งยากนะคะ และถัดมาค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มควบคุมในส่วนของกระจกมองข้างนั่นเองจะเป็นปรับและพับไฟฟ้า เวลาใช้งานลูกค้ากดให้มันขึ้นไฟสีส้มแบบนี้นะคะเราก็เลือกปรับได้เลยนะคะ ถ้าจะปรับด้านซ้ายก็กดฝั่งซ้ายขึ้นไฟสีส้มแบบนี้เสร็จแล้วก็ปรับ องศาการมองได้เลยนะคะ เวลาพับกระจกก็กดตรงนี้ได้เลยค่ะหูกระจกก็จะพับแบบนี้ นะคะ ถ้ากดเปิดก็เปิดนี้เนาะ แล้วก็มาต่อกันที่กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นแบบ กระจกบานประตูเนาะตรงนี้เป็นแบบอัตโนมัติคู่หน้านะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบแมนนวลอยู่นะคะ ถ้าต้องการเป็นอัตโนมัติทั้ง4บานก็แจ้งได้เหมือนกันนะคะ มาต่อกันที่แถว2กันบ้างนะคะ ห้องผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยเขาก็จะมีความกว้างขวางนะคะ โปร่งนั่งสบายมากๆค่ะ แล้วก็ตัวแอร์หลังนะคะ มีมาให้อยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยก็ยังมีปลั๊กนะคะ เอาไว้เสียบ ชาร์จแบตได้ด้วยนะคะนี่เป็นปลั๊กแบบนี้เลยนะปลั๊กสามตาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีสายชาร์จ Type C USB นี้รองรับทุกฟังก์ชันเลยนะคะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าสุดๆเบาะแถว2จะเป็นสีดำเหมือนกันนะคะ แล้วก็เดินด้ายแดงมีขีดแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีที่พักแขนนะคะ อยู่ตรงนี้ดึงออกมาจะมีที่วางแก้วให้สำหรับ ผู้โดยสารด้วยนะคะ พรีเมียมสุดๆสำหรับตัว Ford Ranger Stormtrak Bi-Turbo 4x4 คันนี้นะคะ ย้ำราคากันอีกรอบหนึ่งค่ะ 1,424,000 บาทนะคะ ราคานี้นะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะ อยู่ที่ดาวน์ 25% ขึ้นไปมีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ 0.99% ผ่อนนานถึง 48 งวดสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ซื้อจองรถนะคะ รุ่น Stormtrak นะคะขับเคลื่อน4ล้อสามารถติดต่อหาน้องหมวยได้เลยนะคะ เบอร์โทรทิ้งไว้ให้อยู่หน้าจอนี้แล้วนะคะ 0944968939 ค่ะ หรือว่าแอดไลน์ QR Code ด้านหน้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ